สวัสดีครับก็ผมนายบักตีเสพทานครับตอนนี้เราอยู่ที่หาดวาสุกีครับอำเภอสายบุรีก็เป็นสถานที่ขึ้นชื่อในการท่องเที่ยวของอำเภอสายบุรีครับหาดวาสุกีอำเภอสายบุรีครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในการมาพักผ่อนปิกนิกและการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือกับเพื่อนครับก็จะเป็นสถานที่หย่อนใจในการผ่อนคลายต่างๆ ในการทำงานครับก็วันนี้ก็ผมก็จะมาแนะนำอาหารที่ คนในอำเภอสายบุรีหรือตะลุบันของเราอ่ะนิยมรับประทานเป็นอาหารเช้า หรือเป็นอาหารหลักในการพิธีต่างๆครับก็จะเป็นนาซิดาแกนาซิดาแกนี้ก็มาจากอินโดนีเซีย ที่ ได้รับวัฒนธรรมจากอินโดนีเซียเข้ามาในแถบมาลายูของเราครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการทำหรือกระบวนการทำของนาซิดาแกที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของอำเภอสายบุรีครับไปกันเลยครับ
นาซิดาแกเนี่ยเมื่อก่อนเจ๊ไม่เคยทำเลย ไม่เคยสนใจด้วย เพราะมันเป็นขั้นตอนอะไรที่ยาก ทีนี้นะเมนูซิดาแกนั้นเป็นอาหารท้องถิ่น 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เราเนี่ยเป็นหลักเลย เป็นเมนูหลักเลย เครื่องแกง เครื่องปรุง ส่วนผสม มันมี 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเรื่องของข้าว ส่วนที่2ก็คือเรื่องของแกง ส่วนที่3ก็คือเรื่องของสมัน ของเจ๊เนี่ยใช้สูตรแบบง่ายๆ ทุกอย่างให้จำ1 1 1หมด เหมือนข้าว1กิโล เราก็ใช้น้ำกะทิ1กิโล วิธีแกง ปลา1กิโลกะทิ1กิโลหัวหอม1กรัม กระเทียมครึ่งหนึ่งคือจะมีสูตรตายตัวอยู่เลย แล้วก็ส่วนสมันเนี่ย ก็ เคล็ดลับก็คือมะพร้าวอ่ะเราต้องคั่วให้หอม ไม่ใช่คั่วให้ดำนาซิดาแกที่เขาทานส่วนมากเขาจะเน้นเกี่ยวกับปลาโอ ลักษณะของน้ำแกงนะจะข้นๆ เวลากินนั้นมันจะคลุกคลิก บางคนนั้น เอาน้ำมาราด ไม่เห็นเป็นตัวข้าวเลยเห็นแต่น้ำแกงในข้าวประมาณนี้ สุดท้ายนี้ ฝากลูกๆหลานๆทุกคนนะคะ อย่าลืม อย่าทิ้ง อย่าทำลาย วัฒนธรรมอนุรักษ์สิ่งดีๆ ซึ่งเป็นเมนูของบรรพบุรุษของเรา เมนูซิดาแกยิ่งเราศึกษาดี ยิ่งเราศึกษาดีค้นหาดีทำสูตรดี แล้วก็ทำสูตรเป็นเฉพาะตัวของเราเลย อนุรักษ์ไว้เลย แล้วคุณค่าตรงนั้นจะได้กับตัวเรา